สวัสดีครับผม เฮ็ดกับข้าวกินแลงครับ นี่เป็นเมนูง่ายๆ ครับผม ไข่เจียวก่อนครับนี่ ไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เมนูแรกผ่านไป ไข่เจียวบุกนะครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดผักบุ้งครับผม สีสันน่ากินครับ เมนูต่อไปครับผม ผัดคะน้าปลากระป๋องนะครับ ไปครับ ผัดคะน้าปลากระป๋องพี่น้อง เมนูง่ายๆ บ้านๆ ครับ ผัดกับข้าวง่ายๆ ครับผม ผัดคะน้าปลากระป๋องนะครับ สุกเรียบร้อยครับผม ปิดไฟครับ พร้อมเสิร์ฟ นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดคะน้าปลากระป๋องนะครับ สีสันน่ากินนะครับผม ครับผม กับข้าวแลงมื้อนี้ครับผม ผัดผักบุ้งครับ แล้วก็ผัดคะน้าปลากระป๋องครับผม ตามด้วยไข่เจียวครับ นี่แหละครับผม ส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ครับ มาเด้อครับผม แซ่บๆ นำกันเด้อครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ